วันนี้นะครับเราจะเดินทางข้ามสะพาน นะครับ ไปกินอะไรนะครับ
นี่เราจะไปกินซอยจุนะครับ
ซอยจุซอยจุนี่ครับ
ดูกล่องข้าวนะครับ
เตรียมกระติบข้าวไว้แล้ว
วุ่นใจพี่น้องวุ่นใจเลย
นี่ฮะ ตอนนี้รถติดมากนะครับ รถติดเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยใช่ไหม
มากินที่ร้านกลัวไม่อิ่มครับดูจากหุ่นกูองเลยครับ
<laughs>
เทศกาลครับต้องข้ามสะพานลอยนะครับ
สะพานลอย
รถเยอะมากครับ
นี่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ถนนมิตรภาพนะครับ
รถเราจอดสีขาวๆอยู่นู่นนะครับแต่เราจะไปข้าม กินอาหารอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะขับรถ อ้อมไปเนี่ยมันต้องนู่นครับยูเทิร์นอยู่นู่นนะครับไกลมากนะครับ ก็เลยเดินข้ามดีกว่านะครับ
ช่วงนี้ช่วงเทศกาล รถกำลัง หลั่งไหลมาภาคอีสานนะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับมากิน ลาบขมๆ เสียบพี่น้องมาเลย เขากันเองไม่เอง ต้องอยู่ร้านเขาเจ้ากวางไงก็พดก็เลยเอาหนึ่งมา ยังกวางหน่อยว่ามากวางไง ดูครับ
เขาจะให้เข้าร้านไหมนี่
มาครับตามมา
นี้
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่าต้นคูณบ่ ร้านต้นคูณนะครับ
กว้าง
ไปนั่งศาลาดีกว่ามั้งศาลานะ
ศาลาไหน
ศาลาไม้นะ
โอ้
นะ
นี่ละ
เอากว้างเลย ทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย
ทำอะไรต้องล้างคิวก่อน
นี่ เนี่ยมันจะมีที่หมุนอยู่นี่ ให้หมุนไปทางนี้แล้วก็ค่อยกด
ไปทางไหน
สั่งยัง
สั่ง
มีเมนูอะไรบ้างครับ
เมนูนะครับ วันนี้เรามาถึงร้านต้นคูณนะครับ ริมถนน ก่อนถึงอำเภอโนนศิลานะครับ เสียบพี่น้อง กล้องเขาวุ่นใจหรอ
แต่กล้องเขาอุ่นใจแล้ว
เอาอย่างเดียว
ก้อยขม
ก้อยขมบ่
ตัว
เอาใช่หรอ
มือไหนเอินมาห้องแล้วอยู่เนี่ยพ่อ
แนวเขียน สั่งเลยบ่ครับ
ก้อย
ก้อยขมครับ
ต้ม
ก้อยต้มยังอีก
ยังอีกครับ
น้ำตกบ่
เอาน้ำตก
น้ำโต๊ะพ่อ
สามอย่าง
ต้มก้อยขมน้ำตก
เออ
ไปยังอยู่พี่
นี่นะ
บอมบ่
นะ ทำย่างกับพ่อหรอก
ทำย่างบ่
เออ
ทอดว่าเอาว่าตอนเนี้ย
เอาเดี๋ยวพี่เป็นไหน หนึ่งมาจากโรงเรียน
ก้อยต้มน้ำตก
ข้าวเหนียวนี่ไม่ต้องห่วงครับเอามาจาก
ภูมิใจนะครับ
ใช่
เอาจากไหนอยู่
เอาคือเปิดว่าอะไร
ล้างเจลก่อนรับประทานนะครับช่วงนี้
ทำยังไม่ได้แล้วครับในเกลเนี่ย
ไหน อันนี้มีผักอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
อันนี้
ผักติ้วไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้ใบมันปูครับ
ใบมันปู
อันนี้มีผักกาด
ผักกาด
อันนี้กระเทยโอ้ยไม่ใช่ครับ
กระเทียม
อันนี้มีผักกาดหินครับ
นี่ลูกโดดพี่น้องลูกโดด
ลูกโดด
เดี๋ยวจะกินในเบื้องนะครับ
เนี่ยแก้วขม
น้ำจิ้มขมบ่เนี่ย
ผมครับ
อันนี้ลูกโดดนะครับ
โดดไปไหนครับลูกโดดนี่โดดไปไหน
โดดไปหาน้ำ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับ รอเมนูเรามาก่อน
รอก่อนนะครับ วันนี้
อากาศกินนะครับ
วันนี้บ่าวเท้าไม่มาบ่าวบีทมาเอง
บ่าวบีทมาเองนะครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้มันย้อนแสงไปฝั่งนี้เดี๋ยว สักครู่
บ้านเฮาเอิ้นผักกาดหินเนาะ
ผักกาดอะไร
หรือว่าวาซาบิอีสาน
วาซาบิอีสาน
กินแล้วเงินออกดังเงินเงิน
เงินออกดังได้ดิ
กะหล่ำปีนะครับ
เมนูแรกมาแล้วนะครับ
ต้มนะครับต้ม
ต้ม
ขม
เป็นต้มเนื้อ
ต้มเนื้อกินได้ครับกินได้กินเลยครับ ได้เลยนะ
แม่เอาของสวยจานนึงจ้า โต๊ะไอ้นั่งเรียนได้แม่
บรรยากาศนะครับตรงข้ามจะเป็น โรงเรียนคอนศักดิ์นะครับ
คอนศักดิ์
คอนศักดิ์
ถ้าเมื่อนั้นประกาศไป เพียงอะ เด็กหญิงอันเพียงอะแอมโอแอมโอเขาแอม
ก็มัน
เขาไปแอมโอเพื่อนนะ
เขียนมาอย่างนั้นเราคงอ่านอย่างนั้นเลย ลุยลุย
เสียบ
กินเลยกินเลย
นี่เมนูต่างๆนะครับเยอะมากนี่ก้อยมะนาวก้อยคั่ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ
เขาสั่งยังเมนูก่อน
สาม
ทอดบ่ทอดชิ้นเดียวกัน
เอาตัว
นี่อย่างนุ่มบ่ นี่เลย
แซ่บบ่แซ่บบ่ บักคักเลย
ผมอำล้ำนี่หลีผมตายบ่เรื่อง
นั่นเลยพี่น้อง ฮ้อนๆครับ
สดหน่อยนะครับเด้อ ผู้ไทยข้าไทยบ่ได้กินหรอกครับเด้อ
ต้มขมๆครับ เบิ่งนะครับแซ่บๆแล้วกันครับ
เป็นไหนอ่ะ เป็นไหนเป็นไหน
เพื่อ
เปิดคำเขาเอาคำหน่อยแท้ เอาคำนี้เนี่ยคำเขานั่นน่ะ
เห็นตะเบาเท่าแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวซิมแก้วกันซิมแก้วกัน ซิมแก้วกัน
การลูกโดดมาครับ เอาเครื่อง
โดดลูกโดดลูกโดดลูกโดด โดดไหมโดดไหม
โดดด้วยน้ำ โอ้เผ็ดจริง
อันนี้ร้านไอ้ตรงที่ทำกับข้าวนะตรงนี้ เดี๋ยวตากล้องชิมดูก่อน ครับพี่น้อง นี่ แก้วนี้น่าจะเป็นแก้วน้ำเปล่านะครับตัวนี้
น้ำเปล่านะครับ
อ่ะจวดจวด
ขา
จวด
ก็เอิ้นว่าขาโควิด
ขาโควิดขาโควิด
ดึก
แก้วเดียวพอดิเนี่ยมันต้องสองขวดหน่อยมันจะไป70%แอลกอฮอล์ เพราะว่าขวดเดียว
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่านะครับ
ว่าขวดเดียวมันมีแค่40
ไทยพี่น้อง ล่างไปแต่ลำคอครับ
แต่กองเขาห้องเลย
เอา
บ้านห้องเอิ้นว่าพ่อเป็นกระไสเนาะ พ่อเป็นกระไสพ่อกินของแซ่บ อันนั้นอมฤตนี่สามารถฆ่า ไวรัสโคโรนา ล้างลำไส้ ทะลวงหอด <laughs> ทะลวงหอดสวมเนี่ย
ทะลุปุโปร่งเลย
โอ้ยเจ็บเลย แล้วกล่องเขาบอก
แต่กองไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรามีเมนูมาเพิ่มนะครับอันนี้อะไรนะ
น้ำตกครับน้ำตก
น้ำตกนะครับ นี่
ก้อยขม
ก้อยขมนะครับ
โอ้ยผมมีเนาะ ก็กำบอกก็มีเนาะ มันก็มีเลย
น้ำตก
พี่น้อง อุ้ยคำมีไงยังแสบเลย
ปื๊ด
ครับหวาน แซ่บๆน้องกันครับ โอ้โหด้วย
ไม่กล้าโดดน้ำมูกดอกเลย
โอเคครับ
แล้วตากล้องเพื่อกินได้โดนไหม
อันนี้เมนูอะไร
อันนี้ย่างเสือครับ
ย่างเสือนะครับ
ย่างเสือ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็เอาพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
มาครับกินน้ำกันครับ